มาแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงใน King Legacy อี พี หก ไม่ขอ spoil อะไรมาก ไปดูคลิปกันเลย
เมื่อเปิดคลิปมาก็ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างรอหน้ารอใจเราอยู่
แล้วก็นี่ไง
คลิปรีวิวผลใหม่ของ
พี่ปอเก้าห้าเก้าแปดมารอใจให้เด็กอย่างเราเข้าไปดู
แต่เอาจริงเขาว่ากะว่าจะหามันมาใช้อยู่แล้วนะครับ
แต่ในคลิปมันเด้งมาก็ขอกดเข้าไปดูสักหน่อย
ผมนั่งดูคลิปพี่แกสุ่มผลไปเรื่อยๆพร้อมกับอวยพรใจให้พี่
แกได้ผลใหม่
ผมเข้าใจความรู้สึกครับเวลาสุ่มผลในเกมเวนี่เนี่ยมันโคตรเกลือเลยผมนั่งดูไปเรื่อย
แต่เดี๋ยวไอ้ผลเวนี่ดับสีแดงเลยเนอะ
ขนาดสีม่วงมันจะไม่ได้โผล่เห็นกันง่ายๆ
แล้วสีแดงเราจะมีโอกาสได้เห็นไหมฟะเนี่ย
ผมนั่งดูต่ออีกหน่อยเพื่อลุ้นว่าพี่แกจะทำยังไงต่อนั่งดูต่อเลย
หมาจะได้คำตอบ
พี่แกทำยังไงน่ะเหรอ
ใช้เงินแก้ปัญหาไง
นี่สิถึงเรียกว่าวิธีการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ผมบอกแล้วครับวิธีการ
แก้ปัญหาให้ดีสุดก็คือการแก้ปัญหาด้วยเงินหลังจากนั้นไม่ชักช้าผมรีบเปิด Facebook ทักหา Crystal shop ทันที
ผมรู้ครับว่ามันไม่เหมือนกันทุกที
ปกติผมก็จะซื้อในเว็บใช่ไหมล่ะ
ก็นานที่ผมก็อยากจะคุยกับใครสักคนบ้างในวันนี้เธอไม่อยู่คุยกับผมเมื่อโอนตังอะไรจะเสียทรัพย์
เธอก็เปิดใจให้เราเข้าไป
ได้เข้าไปอยู่ใน
ใจของเธอสักพักหนึ่งเธอก็เริ่มมีใจให้เราขึ้นมาบ้าง
แต่เมื่อเวลาผ่านไป
ใจที่เธอเริ่มมีมันก็น้อยลงทุกวันทุกวันเดี๋ยว
นั่นมาชีวิตผมเองครับไม่เกี่ยวกับในเกมถ้าจะเรื่องเศร้าๆมามาดูสิ่งที่ทำให้ใจเราพองโต
กันบ้างดีกว่านี่ไงผลบิ๊กมัม
แต่ก่อนอื่นเซิร์ฟที่อยู่เป็นเซิร์ฟวีของร้านเขาเราต้องเปลี่ยนเซิร์ฟกันก่อน
เมื่อเอาเซิร์ฟมาเขาก็เพิ่งสังเกตว่ามีอะไรหลายอย่างที่เปลี่ยนไป
อย่างเช่นไอ จี ยู ไอ นี่มันเปลี่ยนไปเยอะเลยซึ่งมันโคตรเท่
ต่อจากนั้นเดินต่อไปร้านขายผลปีศาจแต่เราก็เพิ่งสังเกตว่าร้านนี้ก็มันก็เปลี่ยนไปด้วยนี่วะ
มีคนปีศาจต่างๆมาก
มามาโชว์ให้เราเห็น
โว้โคตรเท่บางผลคนยังไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย
ของโคตรดี
ยอมรับตามตรงเลยครับความรู้สึกตอนมันเหมือนได้เห็นพิพิธภัณฑ์ครั้งแรก
แต่นั่นก็ไม่ได้น่าสนใจเท่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรา
ผมยืนคุยกับ
แม่ค้าพร้อมหยิบเอาผลที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่แล้วก็เรียบร้อย
แล้วไปดู skill กันหน่อยดีกว่าโว้
ชื่อ skill เขาเปลี่ยนภาษาไทยด้วยแฮะ
ของโคตรดีอย่างนี้เขาก็ไม่ต้องตั้งชื่อ skill เองแล้วสิโคตรเจ๋งนี่สิ map คนไทยของจริง skill แรกชื่อ skill มีชื่อว่า
อัญเชิญสัตว์เลี้ยง
เมื่อกดมา skill ก็ตามชื่อที่เขียนไว้เป๊ะ
เมฆสายฟ้ากับพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งถูกอัญเชิญออกมาหลังจากที่อัญเชิญสัตว์เลี้ยง
ออกมาไม่รู้ไอ้หนูนี่ไม่คิดว่าสัตว์เลี้ยงผมเป็นสวนสัตว์หรือไง
มันมายืนจ้องหน้าจ้องตาสัตว์เลี้ยงผมตาแป๋วๆ
เมื่อเห็นอย่างนั้นด้วยความรักเด็กของเราจึงจะโชว์ skill ให้มันดูสักหน่อย
skill แหละ skill X ชื่อ skill มันมีชื่อว่าเออเออ
ผมไม่คิดว่าชื่อมันจะง่ายขนาดนี้นะเนี่ยถึงชื่อมันจะดูธรรมดา
แต่พลังที่มันใช้ได้ไม่ธรรมดาเลยเฮ้ย skill ต่อไปเป็นการใช้พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งพ่นไฟออกไป
ส่วนชื่อนั่นแหละครับตรงๆเลยครับพ่นไฟ
แม่
ผมนึกเขาตั้งชื่อแบบว่าพระอาทิตย์ปล่อยอัคคีสุดร้อนแรงอะไรประมาณนั้นน่ะ
ส่วน skill ต่อไป
ว้าวไอ้ skill นี่โคตรเท่
แล้วก็ skill นี้ด้วยโคตรเท่
ของโคตรดีแล้วผมยังสามารถขี่ไอเมฆ
สายฟ้านี่ได้ด้วยของโคตรดี อย่างนี้สิถึงเรียกว่าพลังระดับสี่จักรพรรดิ
ต่อมาผมก็จะกดเปิดฮาคีเกาะ
แต่ว่าฮาคีของผมมันไม่ยอมออกมา
ผมคิดในใจว่ามันอาจจะ bug
ก็แหละจึงลองเปิดฮาคีสังเกตดู
แต่มันก็ไม่ยอมออกมาเหมือนกัน
แต่คิดในแง่ดีเขาอัปเดตใหม่เราอาจจะต้องไปซื้อใหม่ก็ได้
ผมจึงขี่เมฆสายฟ้าเหินเวหาออกจากเกาะ
แหลกทันที
แต่ในระหว่างนั้นก็มีความอัธยาศัย
ที่ชอบเข้าปาร์ตี้
ไอเราก็ไม่ใช่คนหญิงยโสอะไรก็เลยรับไปตามมารยาทผมบินมองซ้ายมอง
ขวาหาเกาะชับบาดีสักพักหนึ่ง
ผมไม่รู้ว่า map เขาเปลี่ยนไปหรือว่าผมไม่ได้เล่นนานกันแน่
มันอยู่ตรงไหนฟ้าผมมองหาไปเลยๆจนเจอสักที
เมื่อเจอเสร็จผมรีบบุก
ตรงไปทันที แต่ในระหว่างทางก็เจอเรือจากกำลังแล่นอยู่
ไอเราที่เป็นคนขี้หัวก็เลยบินโฉบหน้าโชว์ของมันสักหน่อยเพราะว่าที่เกาะชาบอนดี้พอเวลาผ่านไปแล้วแม่ความรักของสองเราจางลง
ใช้เวลาอยู่พักในการหาร้านขายฮาคีก่อก็แม่
ไม่ได้มาตั้งห้า อี พี แล้วใครมันจะไปจำได้ล่ะ
ใช่ไหม
ผมก็ไปคุยกับเฮียแกเฮียแกบอกว่าผมเคยเรียนมันไปแล้วผมก็เถียงเฮียแกขาดใจว่ามัน
เคยเรียนไปแล้วก็จริงแต่ว่าผมใช้ไม่ได้ไอ้เฮีย
ไอเฮียแกไม่ฟังจึงตบหน้าผมและไล่ผมออกมาจากร้าน
ผมลองเปิดหน้าเกมดูเปิดตั้งค่าดู
เพื่อว่ามันจะเขียนบอกว่าต้องทำยังไงก็ได้
ก็ไม่มีอะไรเลย
เหลือแต่ขอความบอกรักให้เราสองคนเคยบอกรักกันเมื่อนานมาแล้วดูความสงสัยของเราอีก
ตามเคย
พอ stat ดูเห็นข่าวหมัดเป็นศูนย์แล้วก็คิดว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุของมันก็ได้ผมจึงลองเอา
แต่ที่มีอยู่นิดหน่อยไปอัพดู
แต่ผลลัพธ์ก็ตาม
เคยครับ มันเปิดไม่ออก
แม่เอ้ยผมชักจะหมดหนทางกับมันแล้วนะเมื่อความหวังหมด
ไปสติก็เริ่มแตก
ผมจึงเริ่มละเลงนิ้วมือลงบนคีย์บอร์ดแบบมั่วๆ
แต่ก็เฮ้ยได้เฉย
มันเป็นตัว T กับตัว Y เลยผมจำได้ว่าที่ผมเล่นครั้งล่าสุดมันไม่ใช่ปุ่มนี้นี่นะหรือผมจำผิดเอาว่าช่างแม่มละกันครับกลับไปโลกสองดีกว่า เข้ามาถึงในโลกสองยังไม่ได้หาทีก็มีคนเชิญเข้าปาร์ตี้เลยแต่ยังไงก็กดรับไปก่อนเพื่อความปลอดภัยของชีวิต
เมื่อเริ่มขยับตัวดูเหมือนว่าสิ่งรอบข้างทั้งหมดจะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
ก่อนทุกอย่างถูกทำใหม่หมดโว้เอาสอบจำไม่ได้เลยนะเนี่ยให้ไปรอบชื่นชมความสวยงามของ map ที่ถูกสร้างใหม่แต่ถ้าตาก็หยุด
เมื่อเห็นคนกลุ่มหนึ่งกำลังกระจุกกันอยู่
ด้วยแสดงการของเราบอกว่าที่นั่นมันต้องมีอะไรแน่ๆ
ผมจึงเรียกสัตว์เลี้ยงของผมออกมาแล้วขี่เมฆสายฟ้าเหินเวหาไปทันที
เมื่อเข้าไปไกลๆเห็นคนมากมายกำลังมั่วบ้านงานกันอยู่ไอเราที่ก็ไม่รู้เขาตีตัวอะไรกันแต่ตีเยอะขนาดนี้ไม่ต้องมาใช้ตัวธรรมดาแน่ๆ
จึงขอรวมแจมด้วยสักหน่อย
ผมใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งในการหาผมต้องตีใครเมื่อจับทางหาเป้าหมายได้ผมรีบ
อัด skill ใส่เข้าไปทันที
ผมสู้อย่างจริงจังเพราะกลัวว่าจะไม่ได้ของ
แต่ก็เฮ้ยสัตว์เลี้ยงของข้ามันตายไปตัวหนึ่ง
แต่ skill ของน้องเขายังใช้ได้อยู่
อ่ะ
อย่างที่คุณเคยตาย แต่ก็ยังดีที่น้องสายฟ้าเขากลับมา
และต่อจากนั้นด้วยความที่ผมกลัวจะไม่ได้ของจึงรีบไป spawn เลยทันที
เพราะว่าไอ้หนูพวกนี้มันไม่น่าจะเร็วเท่าเรือของผม ขับเรือไปอย่างว่องไวมาถึงเกาะพร้อมใส่ skill ทุกอย่างที่มีแบบไม่ยั้งรุมเซิงมันจะตายแต่ผมก็ไม่ได้อะไรเลยแต่เวลกับเมืองที่ได้ก็พอคุ้มค่าเหนื่อยอยู่
แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคนอื่นก็ดูเหมือนจะเดิน
ปาดน้ำตากลับบ้านกันใหญ่
ผมเองก็เช่นกันกำลังจะเดินปาดน้ำตากลับบ้านแต่พอหันหลังไปก็สะดุดตากับบางอย่างเข้าให้มองจากไกลๆก็ดูเหมือนว่าจะมีคนใช้พลังเหมือนเรา
แต่พอเข้าไปไกลๆมัน
ไม่ใช่นะสินี่มันอะไร จะว่าเท่ไหมมันก็เท่แหละแต่ว่าเออ
ไม่รู้สิผมบอกไม่ถูกแฮะลาสตาออกมาแป๊บเดียวก็มีแก๊งผ้าพันคอเดินมาล้อมเราไว้ผมได้ชักเอะใจว่ามันแปลกๆแล้วแฮะจึงลองเปิดกระเป๋าดูเผื่อว่ามันจะมีอะไรอัปเดตมาที่เรายังไม่รู้
แล้วก็มีจริงๆด้วยของเครื่องประดับเลย
ผมไม่มีมันเลย
เขาไม่เอามาจากไหนกันฟ้า
เห็นท่าว่าฉันจะโง่เกินไปแล้ว
จะเปิดคลิปพี่เบกบอยดูก็แหม
ยังไงดูจากเจ้าของเกมก็น่าจะดีที่สุดแหละนะ
ไปว่าสรุปง่ายๆเลยกันนะครับอัปเดตใหม่ก็มีดาบใหม่นู่นนี่นั่น
เกาะใหม่
ใช่เขาเปลี่ยนปุ่มด้วย
ใช่ผมว่าแล้วว่าผมไม่ได้จำผิดอ่าแล้วก็ระบบเครื่องประดับมากมายผมได้คิดว่าสมองเราจะรับไม่ไหวแล้วที่จะกลับไปเล่นเกมต่อแต่ดูนั่นเซเคียวที่อยู่ข้างหลังเขาน่ะโคตรเท่
ไว้ผมต้องหามาใช้ตั้งอันแล้วแหละ
แต่ดูจากความเท่ของมันแล้วคงไม่ได้หาได้เร็วๆนี้แน่ๆ
ต่อมาผมกำลังเดินหาจุดฟาร์มที่ผมต้องไปฟาร์มเพราะว่าเกาะมันเปลี่ยนใหม่หมดแล้วก็ดูเหมือนจะมีคนรู้จักผมอีกแล้ว
เขาจำผมได้ยังไงเพราะว่าผมก็แต่งตัวธรรมดาแล้วนะ
แต่ว่าสายลับ
เนี่ยเราไม่อยากเปิดเผยตัวตนจริงๆให้ใครได้รู้จักจึงต้องเอาว่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปแล้วจะได้คอมได้ถอยห่างออกมาแล้ว
ก็บอกหา quest ที่เหมาะสมกับเรา
แต่ไอ้หน้าหล่อนี่ไม่ใช่
แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมไม่คิดจะช่วยผู้ชายอยู่แล้วผมจึงเดินต่อไปหาแม่
สาวหน้าหมวยสวยใหญ่เออผมหมายถึงเปียใหญ่ครับอย่าคิดอะไรกันไปไกลแต่แล้วยังไงอะสุดท้ายผมก็ไม่เหมาะสมกับนางอยู่ดีชิการจะหาคนที่เหมาะสมกับเราในโลกใบนี้มันยาก
ขนาดนั้นเชียวเลยทั้งในชีวิตจริงทั้งในเกมเลยแม่มเอ้ย
ผมจึงมีตามไปหาที่ต่างๆนี่ไม่ใช่
นี่ก็ไม่ใช่
ตอนนั้นผมนึกละลางเลยว่า อี พี ก่อนผมต้องไปฟาร์มที่คุกนี่วะแต่ว่า map มันอัปเดตมาใหม่
จึงไม่รู้ว่าคุกมาอยู่ตรงไหน
ผมจะบินหาต่อไป
หมัวมองหาดูที่ที่ดูเหมือนจะเป็นคุกให้เราได้เดี๋ยว
ผมพูดเดี๋ยวผมจะไปนอนในคุกยังไงอย่างนั้นน่ะ
บินต่อไปเลยเพราะใช้ฮาคิสังเกตสังเกต
บอทที่ไม่พอกับเรา
บินมาเจอที่ที่หนึ่งที่บอดไม่พอๆกับผม
ผมได้เห็นท่านี่น่าจะเป็นคุก
เนี่ยจะบินเข้าไปใกล้อีกหน่อยแล้วก็ใช่จริงๆด้วย
ถึงหน้าตาอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยแต่นี่แหละใช่เลย
ผมรับ quest และปฏิบัติการกาฟาจึงได้เริ่มต้นขึ้น
แต่ก็นั่นแหละครับครั้งแรกของน้องเขาก็อย่างเงี้ยแหละ
มันก็ต้องมีเขินๆไอ
ไอตัวบิดตัวเบี้ยวกันบ้าง เออผมยังหมายถึงในเกมอยู่นะครับจะคิดอะไรกันไปไกลเลยนะ
เนี่ยก็ทุกคน
ชอบส่งมุกอะไรแบบนี้มาให้ผมอ่ะเมื่อครั้งที่สองครั้งที่สามน้องเขาจะเริ่มดีขึ้นแล้วปฏิบัติการการฟาร์มของเราจึงได้ดำเนินการต่ออย่างราบรื่น
ผมฟาร์มต่อไปเลยแต่ก็เออเข้าให้กับบางอย่าง
พอเข้าไปดูไกลๆนี่เป็นผลไฟดิว่ามันมาจากไหนอ่ะพระอาทิตย์ยิบช่างกับผมมาขี้ออกมาเลยช่างมันแต่ถ้าทิ้งเอาไว้ก็น่า
เสียดายอยู่
ผมจะหยิบมันขึ้นมา
แล้วจะเอาไปให้กับคนที่ฟาร์มอยู่ข้างๆผมผมเดินเข้าไปไกลๆเขาจะเอาผลไปให้จะดูมันเขาจะไม่สนใจผม
แล้วก็อยากแปลงหลาเป็นลามากรชอบผมอีกแต่หนักกระทายผมได้รู้ว่าเขามีผลดีแล้วโดยที่ไม่ต้องบอกเราสักคำมันก็เหมือนกับตอนที่ผมรู้ว่าเธอไม่รักผมแล้วนั่นแหละครับโดยที่เธอไม่ต้องบอกผมเลย
และไอ้หนูนี่ก็เห็นผมใจดีกับมันมันจึงลามปามผมมาว่าอยากจุดไฟกับผมเฉย
ผมที่ไม่อยากจะแย่งกับใครจึงจะเอาสมบัติทิ้งไว้แล้วย้ายเซิร์ฟดีกว่าแต่ดูเหมือนน้องเขาจะไม่อยากปล่อยมือจากผมผมจะช่างแม่งเพราะว่ายังไงก็ไม่มีใครมาเก็บไปอยู่แล้วฟาร์มต่ออีกหน่อยแล้วก็ได้เปลี่ยน
quest ใหม่
เดินเข้ามาเล่า quest ยังไม่รู้
อะไรเขาก็ทักกับผมทันทีว่าหมอนั่นเป็นหมีจริงๆเลย
ผมจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆสักหน่อยเออเอาจริงนะครับแผนกอนุบาลมองยังรู้เลยว่ามันไม่ใช่หมี
มันคือคนใส่ชุดหมี ว่าจะให้มองยากตรงไหนฟ้า
พอฟาร์มต่อไปเลยแล้วก็รู้สึกว่าการฟาร์มเริ่มลำบากแล้ว
เราคงต้องมี item อะไรเจ๋งๆติดตัวไว้ใช้บ้างแล้วแหละก็เลยเปิด YouTube ดู
มาดูไปดูมาปรากฏว่า
อะไรแบบของเรานั้นยังไม่พอที่จะไปสู้กับพวกมัน
เพราะไอ้มอนพวกนี้โคตรโหด
แล้วก็รอดูเคียวที่อัปเดตมาใหม่
เพราะคงวันหนักกว่าเดิม
เข้าไปใหญ่เพราะไอ้เคียวใหม่จะไปยิงเจ้าทะเลแล้วก็ต้องมาลุ้นหากล้องเลเวลสามอีก
ผมกะไว้แล้วเชียวว่าไอ้เคียวไว้นี่คงไม่ได้หามาง่ายๆแน่ๆเพราะมันย้อนเวลาไปหาอะไรเก่าๆดีกว่าจะใช้ดาบบิ๊กมัม
ใช่
เพราะว่าต้องเข้าคู่กันบ้างแน่ๆ
ใช้ผลบิ๊กมัม
แล้วก็ใช้ดาบบิ๊กมัมแต่มาดูเข้ารีวิวแล้วปรากฏว่ามัน
กากกว่าโยลูอีก
เอาว่าไอ้ดาบเวรช่างแม่มละกัน
เดี๋ยวไว้ว่างๆคอยไปหาก่อนได้
ก็มาในเกมกันต่อ
ทันใดนั้นเองผมนึกแผนดีๆขึ้นมาได้เฉย
ผมจะเปลี่ยนเซิร์ฟไปเนี่ยจนกว่าจะ
เจอเซิร์ฟที่เขาตีบอสกัน
แผนโคตรดี ไอ้เคียวนี่ตัวจริงมันสวยกว่าในรูปอีกแฮะโคตรเท่ผมโคตรอยากได้มาเลยตอนเนี้ย
ตอนนั้นผมเปลี่ยนเซิร์ฟไปเลยมีไปดูที่เกาะบิ๊กมัมว่ามีใครตีบอสหรือเปล่า
มาถึงก็ไม่มี
ใครเห็นแต่เดี๋ยว
ไอ้ดอกฟินิกซ์ก็มี skill แบบนี้ด้วยเลย
แต่พูดยังไม่ทันขาดคำมันก็เข้ามาโจมตีผมเฉย
แล้วก็เปลี่ยนเซิร์ฟอีกครั้ง
เนื่องจากว่าไอ้ดอกฟินิกซ์เห็นมี skill ใหม่มาจึงก็ลองเปลี่ยนไปใช้ดู แต่เดี๋ยว
แล้วไหน skill ใหม่ผมไม่เห็นมันจะมีเลย ผมจะคิดในใจว่า skill ที่ไอ้หนูใช้เมื่อกี้อาจจะเป็น skill ของอย่างอื่น
ครั้งนี้เปลี่ยนใหม่ผมลองไปก่อนที่ผมไม่เคยไปดูบ้าง
มามาถึงเห็นบอสฟาโรห์อยู่ๆผมจะเข้าไปตีมันหวังว่าจะ
drop อะไรดีให้เรามาใช้ได้บ้าง แต่ดู ping พวกนี้เซ่
ผมตีมันไม่ได้เลย ผมจึงเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่แต่
เปลี่ยนเซิร์ฟมาก็ดูเหมือนมีคนจะมาลุมล้อมผม
ไอ้ลุมล้อมนั่นไม่เท่าไหร่มันจะเอาดาบของมันมาอวดผมด้วยแม่งโคตรยามเลย
ผมจะเปิดยูทูบดูว่าดาบของมันนั้นหายังไง
ไอ้ภารกิจอย่างแรกน่ะไม่เท่าไหร่
แต่อย่างที่สองนะเซ
ราคา
ยี่สิบห้าล้านเชียวเลยผมจะไปเอาเงินมาจากไหนฟะเนี่ย
กลับมาในเกมกันต่อดู
ว่าบิ๊กมัมจะเกิดพอดี
ผมจะจะบินเข้าไปตีด้วยแต่ก่อนที่จะไปตี
ก็บินหาจุดชนะปาก่อนอีกสักหน่อยจะอะไรไม่ต้องขับเรือมาไกล
ผมลองบินหาอยู่สักนิดสักหน่อยแต่ก็หาไม่เจอ แต่ด้วยความที่เราก็กลัวจะไม่ได้ของไม่มีเวลา
มาหาจุดชนะปาก็รีบไปตีบิ๊กมัมทันที
ในระหว่างนั้นก็มีตายบ้าง เปลี่ยนผลระหว่างตีบ้าง
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลยฮะไรนะ
ไอ้ดูนี่ได้ดาบเหรอผมโคตรอิจฉามันเลยหลังจากนั้นผมจะทิ้งตัวเอาไว้แล้วก็ไปกินข้าว แล้วมากลับมาอีกทีก็ดูว่าจะหลุดซะแล้ว
แม่
ไม่แปลกหรอกครับไปซะนานเลย
พอได้กินข้าวเสร็จก็มีแวะดูยูทูบนิดหน่อย แล้วก็ทำให้รู้ว่าที่เกาะบิ๊กมัมมีบอสคาตากุริอยู่ แต่ถ้าไปตีมันก็จะ drop
ของเจ๋งๆให้เราด้วย
ไม่ให้นานๆผมจะรีบไปเปลี่ยนผลฟินิกซ์ทันที
แปลงร่างใหญ่พร้อมโบยบิน
ไป แต่เดี๋ยว
ไอ้ skill นี่มันอยู่ที่ตัว E เลยแสดงผมไม่ได้ตาฝาดสินะบอกแล้วครับใส่แว่นออฟตาจะตาฝาดได้ไง
ทำไมน่ะเหรอ
เอ้ยผมเคยเล่นมุกนี้ไปแล้วนี่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเล่นซ้ำก็ได้
พอแหวนออฟตาเขามีเลยเลยนะเอ็กเอมเบอร์สามารถกรองแสงสีฟ้าได้เป็นอย่างดี
และขาแว่นจะมีความคงทนอีกด้วย แล้วก็อย่าลืมครับเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว
code M I U M A
เอาหน้าอย่าหาผมขายของเลย
ผมก็แค่แนะนำสิ่งดีให้ทุกคนเท่านั้นเอง เมื่อมาถึงผมพันหน้าเข้าใส่กระจกพร้อมแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์
<coughs> โทษทีครับมาผิดเรื่อง
ไม่เห็นปามาผมเลยบุกเข้าไปตีทันที แต่ก็เวเด้อไอ้บอสบาดยังโหดเล ย
ผมตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าในการฆ่ามันหนึ่งตัว ส่วนเรื่องของ drop น่ะเหรอใครๆก็รู้ว่าคนดวงไม่ดีอย่างผมคงได้อะไร มันไม่ได้ไง ผมทำอย่างนั้นอยู่เลยจนกระทั่ง
หนึ่งสองสาม
ภาพหายครับ
ฮาร์ดดิสก์ของผมมันเต็ม
เพราะว่าผมซื้อลูกใหม่มาเพิ่มแล้วนะนี่ยังไม่พออีกเลยแล้วก็ใช่ครับ ตอนนั้นผมไม่รู้ตัวเลยตัดภาพมาอีกทีก็ถึงตอนปัจจุบันแล้วครับ ซึ่งมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นมากมาย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆเลยแล้วกันนะครับ ผมได้สามงานของคาตากุริแล้วก็ได้อาวุธของฟาโรห์ด้วย แล้วก็แน่นอน ซึ่งมันไม่ง่ายเลย แล้วมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นซะด้วยสิ เอาว่าผมจะรีวิวให้ว่าที่รีวิวได้แล้วกันนะครับ แต่เคียวของฟาโรห์มันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ มาดูสามงานของคาตาคุริกันดีกว่า skill แรกก็เป็นการกระโดดพุ่งเข้าไปแล้วก็หอกปักที่พื้น ส่วน skill ที่สองเป็นการพุ่งขึ้นไปข้างหน้า ใช่ หมดแล้วครับมีแค่นี้แหละ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มต่อไปเลยครับไม่มีอะไรมาก ฟาร์มไปเรื่อยๆบิ๊กมัมก็เกิด แล้วก็แน่นอนคนขี้เผือกอย่างเราก็ขอไปรวมแจมวงอีกตามเคย แล้วก็ไม่ได้อะไรอีกแล้ว ตอนจากนั้นผมสังเกตเห็นได้ว่าคนในเซิร์ฟก็จะไปตีอะไรกันสักอย่าง แล้วก็แน่นอนคนขี้เผือกอย่างเราคงผ่านไปแล้วก็เลยตามไปตีกับเขาด้วย ส่วนสิ่งที่เขามารุมตีกันเป็นเพียงโครงกระดูกตัวเล็กๆธรรมดา แต่มาตีกันเยอะขนาดนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆและนี่ก็คือภาพที่ทุกคนเห็นได้ยากครับสี่จักรพรรดิสองคนมารวมมือกันตีโครงกระดูกโง่ๆตัวเดียว และดูเบอร์ซี่ที่ผมอยากรู้ว่าตีไปทำไมจักรจางออกเพราะว่าตีไอ้โครงกระดูกเวนน่ะตีไปเลยมันจะมีโอกาส drop ออก drop มามาสามารถ spawn ไคโดได้ดูดันเซ่ ตายเป็นธรรมดาครับ คนเกือบสิบคนใช้เวลาเกือบสิบนาทีกว่าจะเอาไคโดลงได้ ไอ้เราที่ก็ตีแบบไม่ได้หวังอะไร
แต่เดี๋ยว drop ของด้วย
เอาไปกระบอกของไคโดแต่ในว่าเดี๋ยวจะตีไคโดเสร็จเจ้าทะเลก็เกิดต่อทันทีทำให้ต้องข้ามการรีวิว skill ไปก่อน ผมรีบบินมุ่งตรงไปหาเจ้าทะเลตามได้เพื่อนไปอย่างรวดเร็วผมรู้สึกว่าเจ้าทะเลนี่มันตัวชัดขึ้นหรือเปล่าเริ่มคิดไปเอง ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ๆกว่าจะลากไอ้เจ้าทะเลนี่ให้ลงไปนอนกองใต้ทะเลได้ แต่ดูเหมือนกองให้ได้มาจะไม่ค่อยน่ายินดีสักเท่าไหร่พอดูมาแต่ละคนเดินออกมาหน้าตาเศร้าๆ แล้วก็เออของกากาพักจากเรื่องของกากามาดูของเท่ๆกันดีกว่า ก่อนอื่นเลย ไอ้กระบองบานนี่โคตรเท่ skill แรกก็มีชื่อว่าสายฟ้าสวรรค์มันเป็นการทุบคือสายฟ้าออกมาจากกระบอง เอาจริงแค่ชื่อมันก็โคตรเท่แล้ว ส่วน skill ที่สองไม่ใช่ว่าทำนองสวรรค์มันเป็นการเรียกสายฟ้าลงมาผ่าโคตรเท่ อันนี้สิของโคตรดีแล้วแต่ถ้าผมเดินมาที่กลางเมืองเห็นไปคนกำลังจะไปลงดันกันเขาเองก็จะเลยไปขอลงกับเขาด้วย แต่มาเดินขึ้นไปผมเข้าไปในวงทุกคนก็ออกที่ผมเฉยเหลือผมมากับไอ้หนูนี่สองคน เอ้ยดันเปลี่ยนใหม่เลย สวยดีแฮะพี่ผมคิดว่าจะไม่ไหวแล้วนะครับปรากฏว่ามันก็พอไหวอยู่ พอลองดันไปก็ได้ของต่างๆมากมาย เช่นไอ้หมวกฟางนี่ แล้วก็ผ้าคลุมนี่ลองดันอย่างง่ายได้ได้ใครแบกกี้เว็บพอไว้ไว้หลังก็ตายแม่เอ้ยผมว่าแล้วเชียวลงสองคนมันต้องไม่ไหวแน่ๆเข้ามาดูของให้ได้จากการลงดันดีกว่าครับพี่ผมก็มาคิดว่าจะได้อะไรมาหลายอย่างปรากฏว่ามันก็เหมือนกันทุกอย่างเลยตาก็แค่สีแล้วจากนั้นก็ไปฟาร์มเวลต่อยเราจะถึงเวลสามพันและนั่นก็เป็นทั้งหมดใน King Legacy อี พี ที่หก อี พี นี้ครับ King Legacy อี พี ที่หกใช่ไหมก็เราพอหกร้อยไลค์ก็พอพี่เราขอ spoil ไปก่อนเลยว่าผมจะตามล่าอาวุธเจ๋งๆมาใช้ให้ได้เลย